เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีนี่นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับ คือแผ่นนี้ เพลงสรรเสริญพระบารมีโดยแม่ปุ่มแม่แม่แม่ปุ่นนะฮะแต่ว่า ฝรั่งกัดผิดนะครับกัดเป็นแม่ปุ่มจริงๆคือแม่ปุ่นนะฮะแม่ปุ่นแม่แป้นนะฮะทรงแตรวงกลมฐานราบที่สามนะฮะซึ่ง สังเกตดีๆนะครับจะเป็นการกัดนะแล้วก็ปาดสีหรือ pigment นะด้วยสีเหลืองนะฮะ แผ่นนี้เป็นแผ่นเพลงไทยเดิมร้องเอื้อนในเพลงทำนองเพลงสรรเสริญพระบารมีซึ่งยังแกะเนื้อร้องสมบูรณ์แบบไม่ได้เลยนะครับแต่ยืนยันครับว่ามีการบันทึกเสียงที่วังบ้านหม้อเดี๋ยวเราจะมาฟังแผ่นนี้ด้วยกันนะครับด้วยเครื่องของ ปาเต้คอนเสิร์ตเครื่องนี้เลยนะครับ ผมจะปลดเบรกแล้วนะครับดูดีๆนะครับตรงนี้นะครับ ปลดเบรกเครื่องทำงานทันที คอยฟังดีๆนะครับ
ในห้างปาเต๊ะให้แม่แป้นก็แม่ปุ๋มร้องเพลงสรรเสริญ จงอย่าเลิกอายุ พัง เอ่ยบรรลนา เป็นสุขทุกเวลา เอ่ยเลิศล้น พระคุณวารีวาลา เอ่ยวิริยประวัติ เอ่ยเทพชอย เอ่ยโอยตะวันตก เอ่ยตก เอ่ยสิน สิ่งประสงค์
เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงสรรเสริญพระบารมีซึ่งเป็นตอนจบหรือว่าปิดฉากนะครับเพื่อที่จะสรรเสริญพระมหากษัตริย์หรือว่ารัชกาลที่ห้าในสมัยของ ช่วงที่มีการ เล่นนะครับต้องเรียกว่าเล่นละครดึกดำบรรพ์ณวังบ้านหม้อนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมหยิบแผ่นขึ้นมา นี่ครับ นะครับเป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตสมัยก่อนเขียนอย่างนี้คอนเสิร์ตตับพรหมาสนะครับ ตอนจบเรื่องพรหมาสแล้วสรรเสริญพระบารมีนะครับ ผู้ที่ขับร้องก็คือหม่อมเจริญและแม่เทศทรงพิณพาทย์ดึกดำบรรพ์เพลงกราวรำเพลงกราวรำจบเรื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะลองฟังกัน เช่นเคยครับ เราก็จะต้องเริ่มต้นจากจุดกึ่งกลางหรือว่า center star disc ตามภาษาไทยเรียกว่า ร่องกลับทางหรือกลับซ้ายนั่นเอง นะครับ นะครับผมจะปัดคอนไปนิดนึง ปัดปากแตรไปทางนี้เพื่อจะได้เห็นหน้าตราแล้วก็วิธีการเล่นนะครับผมจะหมุนเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ อ่านะครับคราวนี้ผมก็จะปลดเบรกปลดเบรกตรงนี้นะครับ เข็มเพชรเช่นเดิมครับแล้วก็เริ่มจากตรงกลางไม่ใช่เริ่มจากตรงริมนะครับคอยดูดีๆ